สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับปาแปงเพชรยนต์แล้วก็อยู่กันที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับนะเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาอัปเดตกันนะครับสำหรับรถเก๋งนะครับที่ เป็นกระแสนิยมเลยนะครับนะสำหรับ 2 คันนี้นะครับ Suzuki Swift ครับรุ่นเดียวกันเลยนะ 1.2 GL นะครับคันนี้นะครับผมปี 2022 นะครับส่วนคันนี้ปี 2023 นะครับบอกได้เลยว่าเด็ดทั้งคู่นะครับสวยทั้งคู่นะครับ สำหรับ 2 คันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปเริ่มกันที่คันแรกก่อนนะครับเป็นปี 2022 แล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมรถเข้ามานะประมาณช่วงต้นปีเลยนะครับนะเข้ามาแล้วก็ปรับสภาพนะครับขัดสีต่างๆนะครับนะอยู่ในสภาพที่สวยแล้วนะครับแต่คันนี้รถเพิ่งเข้านะยังไม่ได้ขัดสีนะครับก็เลยมีพวกคราบเลอะนะครับนะเล็กๆน้อยๆนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวผมไปเฉลยนะครับว่าเขาเด็ดในเรื่องของอะไรนะครับส่วนคันนี้นะครับผมเด็ดในเรื่องของราคานะครับ359,000นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 โลนะครับแท้เดิมนะรถปี 2022 นะครับก็ใช้งานมาประมาณ 2-3 ปีนะครับผมเป็นรถมือเดียวนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างรถนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับเรารับประกันให้อยู่แล้วนะครับไม่มีชนหนักครับไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่กลับไมล์กรอไมล์นะครับตัวเล่มนะครับมีพร้อมโอนนะไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับได้ความเดิมของตัวรถไปเต็มๆเลยนะครับนะสวยคลีนเหมือนกันนะครับกับคันนี้นะครับนะแต่คันนี้คลีนกว่านะครับคือเดิมๆเลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับได้เป็นตัว multi-reflector นะครับไฟหน้าฮาโลเจนธรรมดานะครับแต่ว่ามีในเรื่องของตัว daylight นะครับ LED นะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกันชนด้านหน้านะครับนะสภาพสวยงามครับไม่แตกไม่ร้าวนะสภาพสวยงามแบบนี้เลย นะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับแบบนี้นะครับตัวไฟหน้าเองนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับสภาพสวยงามครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับไม่มีน้ำเข้าเช่นกันนะครับ สภาพสวยงามแบบนี้นะครับในส่วนตัวกันชนด้านหน้านะครับสำหรับป้ายทะเบียนนะครับคุณจะได้เลขป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ758เอ้ย7856นะครับกันชนหน้าสวยงามนะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับนะสวยงามเช่นกันนะครับคันนี้เนี่ยนะครับวันที่รับเข้ามานะครับผมถ่ายคลิปไว้อยู่นะก็จะมีรอยแบบลักยิ้มนะครับอยู่แถวๆฝั่งตรงเนี้ยนะเล็กน้อยแค่นั้นเองนะที่เหลือเนี่ยนะครับ คือเป็นเกรด5ดาวเลยแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ คันนี้ได้ล้อเดิมนะครับเป็นล้อกระทะนะครับมีฝาปิดครอบมาให้พร้อมกับยางบริดจสโตนนะครับ กระจกแท้เดิมนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่กระจกแท้เดิมนะครับของ Suzuki นะมีติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 359,000 นะคุ้มมากนะครับป้ายแดงประมาณ 600,000 นะครับบอกเลยว่าใครที่สนใจเนาะหารถประหยัดนะครับผ่อนไม่แพงนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ภายในคุณดูดิ นะครับอย่างสวยนะภายในอย่างสวยเลยนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะมาจากเชียงรายนะครับ อันนี้บอกเลยนะมาจากเชียงรายนะครับ ได้เบาะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับนะสวยงามครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับมีในเรื่องของตัวพรม 3D นะครับ มาให้ด้วยนะ คันนี้นะครับเนื่องจากเขาเป็นตัวเริ่มต้นเนาะก็จะได้ตัวจอวิทยุแบบนี้นะครับธรรมดานะแต่ว่า ตัวนี้เนี่ย เขาก็สามารถที่จะเชื่อมต่อมือถือได้นะครับ แล้วก็มีพวกช่องซีดงซีดีนะครับ มีให้เล่นด้วย นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้ยังมีใครใช้อยู่ไหมซีดีแต่ว่ามีให้ซื้อ นะครับ ในส่วนของตัว คู่มือนะ มีให้พร้อมเลยนะครับ มีให้พร้อมนะคันนี้นะครับ แกะได้อยู่นะครับ นี่ นะครับ บุ๊ก เข้าศูนย์นะ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ นี่นะครับ เข้าศูนย์นะ เช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอน 32,000 โลนะครับนะ นี่ เรียบร้อยนะครับ เช็คมาให้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ประวัติเข้าศูนย์ชัดเจนนะครับ มีให้ครบเลยนะ มาต่อที่ด้านหลังนะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยงามน่าใช้แน่นอนนะครับ ภายในด้านหลังนั่งได้สบายนะ4 คน หมายถึงว่าทั้งคันนะ4 คนถึง5 คนครับ นั่งได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเน้นสบายเลยนะครับนะ4 คนพอนะครับ ถ้า5 คนขอเป็นตัวเล็กนิดนึงนะ เป็นเด็กเล็กๆนะสักคนหนึ่งนะครับ ด้านท้ายก็ไม่มีอะไรมากครับนะ สวยใสแบบคลีนๆนะครับคันนี้นะ รถไม่ได้มีพวกชุดตรงชุดแต่งอะไรมาให้เนาะ เป็นรถที่แบบสภาพเดิมนะครับ แต่ว่าในเรื่องของตัวเสาอากาศนะครับคันนี้จะได้แบบอาจจะได้เป็นแบบ shark fin มาแล้วนะครับ นะเป็นแบบนี้ครับ เป็นคาร์บอน Kevlar นะ ลายนี้ นะครับ เป็นลายคาร์บอน Kevlar นะครับ เดี๋ยวเราไปอีกคันนึงนะครับนะว่าอีกคันนึงจะสวยสู้คันนี้ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมมีลงเป็นคลิปเดี่ยวไว้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูรายละเอียดของอีกคันหนึ่งนะครับ ที่เป็นคันนี้นะครับ ที่เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 8,000 โลนะครับ ผมลงคลิปเดี่ยวไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มารีวิวนะครับ เปรียบเทียบ2คันให้ดูกันนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากไปดูนะครับคลิปแบบตัวเต็มแบบยาวๆเนาะมาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ เข้าใจเหมือนกันนะครับนะรู้ถึงสเปคคันนี้เหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นตัว 1.2 GL เหมือนกันนะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับป้ายแดงประมาณ 600,000 เท่ากันนะครับแต่ว่าได้ปีใหม่กว่า 1 ปีนะครับนะปี 2023 นั่นเองนะครับ ส่วนของเลขไมล์นะครับนะ 8,000 โลครับนะเด็ดที่ 1 8,000 โลนะครับเด็ดที่2นะครับคุณดูล้อนี่ได้ล้อใหม่นะครับแบบนี้มาเลยนะครับ มาพร้อมกับยางฮันกุกนะเป็นยางของตัวเกาหลีนะครับผมนะสภาพเนี่ยนะครับน้องยังไม่ได้ล้างรถนะสภาพเนี่ยอาจจะมีแบบ ที่มันแบบว่าเป็นคราบเลอะๆแบบเนี้ยดูดินะครับนะสียังไม่ได้ขัดนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องขัดสีต่างๆแล้วเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าสวยสู้คันนี้ได้เลยนะครับคนดูความขาวดินะครับต่างกันเลยนะครับต่างกันเลยนะครับอ่ะไปดูสภาพคันนี้กันก่อนนะครับโดยรวมนะครับตัวถังภายนอกนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบครับนะเป็นรถสภาพเกรด5ดาวทั้งคู่นะครับแต่ว่าภายในนะครับ คันนี้นะครับมีการอัปเกรดนะครับในเรื่องของตัว จอ Android นะครับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องด้านหลังนะครับ ก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ด้านในไม่ต่างกันนะด้านในไม่ต่างกันนะครับ การตกแต่งเหมือนกัน แต่ว่าคันนี้จะไม่ได้ตัวพรม 3D มาให้นะครับ ภายในประมาณนี้ นะครับ ได้เบาะผ้าครับไม่ฉีกไม่ขาด นะ เมื่อกี้ผมนั่งด้านหลังคันนี้นะครับ แล้วแอร์เปิดมาเนี่ยนะครับ คือโคตรเย็นเลยนะบอกได้เลยว่าเย็นมากนะครับ ด้านท้ายเหมือนกันครับ ไม่ต่างกันเลยนะ แต่ว่าคันนี้เขาจะมีกล้องมาให้นะครับนะกล้องมองด้านหลังนะครับ มาให้เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตนะครับ เปิดด้านท้ายให้ดูกันก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะเขาจะไม่มีในเรื่องของตัว ยางอะไหล่นะครับ มาให้นะ ก็จะมีในเรื่องของ ตัวที่เป็นแบบว่าชุดปะยางแบบนี้นะครับ มาให้แทน นะ ก็ถือว่าประหยัดพื้นที่นะครับนะในการเก็บพวกล้ออะไหล่ต่างๆนะครับ มีม่านนะครับบังสายตามาให้เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้นะ ง่ายๆเลยนะครับปลดเชือกตรงนี้ออกครับ นี่แบบนี้นะสองฝั่งแบบนี้นะครับ ปลดออกนะครับ แล้วก็สามารถวางของนะครับ ที่แบบว่าเป็นของแนวตั้งนะครับ อย่างบางทีเราซื้อพวกต้นไม้นะครับ หรือว่า <coughs> อาจจะเป็นพวกกระเป๋าเดินทางนะครับ ใบที่มันสูงๆนิดนึงนะเราอาจจะต้องการพื้นที่ความสูงนะครับ สามารถถอดตรงนี้ได้เลย นะครับ และเบาะนะครับ สามารถปรับได้นะ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมปรับให้ดูนี่60 40นะครับ พับลงไปแบบนี้นะครับ ทำได้ทั้งคู่นะสองฝั่งเลยนะครับ พับลงไปแบบนี้นะครับสามารถนะครับ เพิ่มพื้นที่นะครับ คุณดูดินี่ นะครับเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะครับ แบบนี้เลยคุณดู นะกว้างไหมนะคือขนของได้เยอะมากนะครับ เราอาจจะหาผ้านะครับ หรือว่า หาถุงพลาสติกนะครับหนาๆหน่อยนะมาคลุมนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเบาะนะครับ ตัวผ้าของเขาเนี่ยนะครับ มันแบบว่ามีรอยขีดข่วนเนาะนะครับ แล้วก็เอาของวางนะครับ สามารถวางของได้เยอะเลยนะบางทีเนี่ยเราอาจจะ มีไปขายของตลาดนัดบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆเอาเสื้อผ้าเก่าๆไปขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถขนของได้เลยนะ ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของความเดิมนะครับนี่เดิมแท้ไหมนะครับเดิมแท้แน่นอนนะรางนงรางน้ำนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับ แต่ว่าน้องยังไม่ได้ล้างรถอะนะสกปรกนิดนึงนะ นะครับตัวชงตัวโช้คนะครับทุกอย่างใหม่หมดนะรถ2 ปีนะครับนะสภาพไม่ต้องพูดถึงเลยนะไม่โทรมนะครับ รถใหม่มากนะครับ แล้วก็เลขไมล์น้อยด้วยนะใช้งานมาน้อย ไฟท้ายสวยมากนะครับ รุ่นนี้นะไฟท้าย LED นะสวยทั้งคู่นะครับนะถ้าใครไม่ได้ติดแบรนด์นะครับ ผมบอกได้เลยว่า2คันนี้นะครับผมราคาดีฟรีดาวน์ได้ทั้งคู่นะครับนะราคาดีมากนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้ประมาณสัก14,000 15,000นะครับสามารถออกคันนี้ได้เลยคนเดียวแบบจบๆเลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะครับ ยื่นเอกสารนะครับ คนเดียวจบเลยนะครับคันนี้นะหรือถ้าเกิดว่าคุณมีบัตรเครดิตนะครับ ใช้งานบัตรเครดิตอยู่นะครับ วงเงินไม่ต้องเยอะครับประมาณ 2-3 หมื่น 4-5 หมื่นนะครับประมาณนี้นะครับ สามารถอนุมัตินะครับภายในวันรับรถภายในวันได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเวลานะครับ ประมาณสัก3ชั่วโมงเนาะให้เขาได้ไปเตรียมรถนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เช็คช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับ ให้กับพี่ๆเอารถไปใช้งานกันได้ต่อแบบยาวๆนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเอารถเข้ามาอีกทีนึงนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับ สามารถทักแชท add ไลน์หาผมได้เลยโดยตรงนะครับนะที่เบอร์โทร 061 ครับ 162 6662 นะครับปาแปงเพชรยนต์รถสวยทั้งคู่นะครับ ใครถูกใจคันไหนทักแชท add ไลน์ผมได้โดยตรงครับเบอร์โทรด้านล่างอย่างที่บอกนะครับก่อนจากกันไปวันนี้ฝากพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ